Ahí la domina.
Movimiento muy inteligente.
Dentro de nada. ¡Cabeza! El Inter está arriba en el marcador por un tanto.
Hombre, sin duda es muy meritorio, pero mucho, ¿eh?
¡De cabeza! Lleva de calle.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kalingk วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Yuto Nagatomo นะครับแบ็กซ้ายของอินเตอร์นะแต่ตามจริงผมแนะนำว่ามันเล่นแบ็กขวาก็ได้ตามจริงมันก็เล่นได้เปิดทั้งสองเท้าแหละแต่แบบ ถ้าหวังผลในการเปิดจริงๆแนะนำเป็นเท้าขวานะแนวทางการอัพผมจะอัพแบบเด่นเกมรับนะถึงมันจะเป็นแบ็กเกมรุกก็ตามนะแต่ผมจะให้มันแบบเกมรับดีเกมรุกก็โอเคนะครับก็คือจะใช้แนวทางการอัพ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนสามารถไปอัพตามกันได้เลยนะครับสามารถอัพตามกันได้จะตันประมาณถ้าแบบใส่ boost ใส่ shutdown ก็ได้ dueling ก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น crossing ก็ได้แล้วแต่การอัพแล้วกันนะครับแต่แนะนำว่าเป็น dueling ก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่า defending ก็ได้นะได้หมดเลย นะครับผม ตัวนาตาโกโมะจะเป็นกองแบ็กนะครับที่สามารถเอาไปเล่นในตำแหน่งซ้ายขวาได้เลยนะไม่ว่าเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเพราะเจ้าตัวถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีส่วนสูง 170 ครับอายุ 24 นะถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะมาในสไตล์ attacking fullback นะครับนี่ตำแหน่งที่เล่นได้คือซ้ายขวาเลยนะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวจะเป็นตำแหน่งฝั่งขวาแล้วกันนะครับผมนะครับผม overall ก่อน boost 96 ครับ boost แล้ว 102 มีค่าพลัง attacking awareness 76 นะครับ ball control 78 dribbling 82 การไปกับบอล 76 ส่งสั้น 83 ส่งยาว 83 นะครับผม ลูกโค้ง 72 นะ ช่วยเกมรับนะครับ defensive awareness นะครับ 89 ถ้าใส่ boost จะเป็น 90 พอดีเลยนะ attacking 91 ครับ ดุดัน 91 ครับ การช่วยเกมรับ การช่วยเกมรับอยู่ที่ประมาณ 92 นะครับ speed 97 นะ speed ต้น 89 kicking power 90 jump 76 ความแข็งแกร่ง 78 balance 86 stamina 98 ใช้ 2 เท้า very high นะครับผม สกิลที่ได้มามี one touch pass two passing pinpoint crossing edge crossing สกิลทุ่มไกล man marking สกิลเกมรับ สกิลสไลด์ สกิลเคลียร์ท่ายาก สกิล fighting spirit สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมคือสกิล heading สกิลแย่งโหม่งนะครับ แล้วก็สกิล blocker นะครับ ใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้เจ้าตัวได้ นอกนั้นก็ใส่ที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมเข้าไปให้ได้เลยนะครับ ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็น แบ็คขวาแล้วกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าครับว่าทางด้าน Yuto Nagatomo เนี่ยจะโหดขนาดไหนจะตึงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับผ มมาเริ่มการรีวิว Nagatomo ครับตอนแรกเติมเกมขึ้นมานะครับเวลอนจ่ายมาแล้ว Nagatomo cross เข้ามาให้ตูรามโคกนิ่งๆครับเรียบร้อยครับโอ้โห
De planteamiento, o quizá han sido los jugadores los que no han sabido materializar, no lo sé.
บอกเลย ว่าเป็นแบ็กบุก ที่น่าสนใจมากๆนะ ใครที่แบบว่า
Me ha dejado un poco frío su actuación.
ชอบเล่น แบ็กที่แบบวิ่งสอดขึ้นมาเปิดเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้เล่นขี้เหร่นะแต่ถ้าใครแบบมีพวกฟิลิปลามคาร์ลอสอยู่แล้วนะครับหรือพวกเทนอเล็กซานเดอร์อาโนอาจจะเป็นตัวพวกนั้นนะแต่ว่าเกมรับมันจะเล่นดีด้วยนะตัวนี้ข้อดีของมันนะครับเกมรับจะเล่นได้ดีด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือรูปร่างลักษณะละเล็กนี่แหละบางทีเจอกองหน้าตัวใหญ่เบียดบังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบแย่งยากหน่อยนะครับผมแต่ข้อดีคือแบบนี่แหละมีความเร็วในการวิ่งขึ้นมาสอดขึ้นมาแบบเปิดคอร์สบอลนะครับแต่แนะนำว่าต้องหาตัวโหม่งดีๆนะครับนี่เกมรับก็ไม่ได้แย่เลยนะการยืนดักบอลการดักบอลของเจ้าตัวนี่ดูนะครับไม่แย่เลยนะครับสำหรับ Nagatomo เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ใครเปิดได้อยากให้ลองจับเอาลองมาเล่นดูนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้ายก็ดีได้แล้วแต่ว่าเราหาพื้นที่ให้เจ้าตัวลงยังไงหรือว่าเอาไปเป็นตัวสำรองก็ได้สำหรับใครที่เล่นแบ็คเกมรับสองฝั่งแล้วว่าครึ่งหลังโดนนำอยากเล่นแบ็คเกมลุกมาเปิดบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายกรอบเขตโทษก็สามารถเอา Nagatomo ตัวนี้เสริมเข้ามาในทัพของคุณได้เลยนะครับสำหรับทางด้าน Nagatomo ร่าง อินเตอร์มิลานล่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานใหม่ที่พี่โคกวยยับยับค่าพลังก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดราออกยังบอกว่าสุดจัดเลยนะครับสำหรับทางด้าน Nagatomo นะครับใครที่ลองเล่นแล้วใช้งานแล้วมีความรู้สึกไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยว่าชื่นชอบ Nagatomo มากน้อยเพียงใดคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Yuto Nagatomo นะส่วนตัวผมว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับนักเตะคนนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะที่แบบว่าถ้าเปิดมา ก็ สามารถเอามาเล่นได้แต่ถ้าแบบว่าไม่ได้เปิดไม่ได้อะสมมุติว่าไม่ได้เปิดลึกไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปตามล่าขนาดนั้นผมแนะนำว่าเล่นเป็นพวกคาร์ลอสฟิลิปลามมากกว่าแต่ถามว่าเล่นดีไหมตัวนี้ภาพรวมเล่นได้นะส่วนสูงก็ไม่ได้ดีมากข้อเสียก็จะเป็นเพราะรูปร่างลักษณะร่างกายนี่แหละที่แบบตัวเล็กนะบางทีก็โดนกองหน้าตัวใหญ่เบียดล้มได้หรือว่า อาจจะแบบว่า ลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำได้ไม่ดีนะภาพรวมผมตัดเกรดอยู่ให้อยู่ที่ประมาณ8 8.5 เต็ม 10 แล้วกันนะสำหรับทางด้าน Yuto Nagatomo นะเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบนักเตะคนนี้มากเพียงใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวทางด้าน Yuto Nagatomo ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม